หล่อฟักแฟง คุณพ่อทองหล่อฟักแฟงเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นบุตรของคุณพ่อหลง คุณแม่สมบูรณ์ คุณแม่บุญสม ฟักแฟง มีพี่น้องร่วมบิดาจำนวนสามคน ดังนี้ คนที่หนึ่ง นายทองหล่อฟักแฟง ผู้วายชน คนที่สอง นางสำราญฟักแฟง ถึงแก่กรรม คนที่สี่ นายสวิง ฟักแฟง ถึงแก่กรรม
ไม่ไปอยู่ตรงเนี้ย
คุณพ่อทองหล่อฟักแฟงได้สมรสกับคุณแม่บุญช่วยฟักแฟง และมีบุตรธิดาด้วยกันหกคนดังนี้ คนที่หนึ่ง จ่าสิบเอกไพบูลย์ฟักแฟง คนที่สอง นางทองคำ สนธิสร้อย ถึงแก่กรรม คนที่สาม นางอุ่นเรือน จิตประสงค์ คนที่สี่ นางอ้อยชาวสวน คนที่ห้า นางน้ำพึ่งฟักแฟง ถึงแก่กรรม และคนที่หก นายธรรมรัตน์ฟักแฟง คุณพ่อทองหล่อฟักแฟง ได้ประกอบอาชีพค้าขายและดูแลครอบครัวและบุตรธิดาเป็นอย่างดี และได้อบรมสั่งสอนให้บุตรธิดาให้มีการศึกษาที่ดี ให้ช่วยเหลือดูแลญาติพี่น้อง ช่วยเหลือสังคม ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม และให้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จึงทำให้บุตรธิดาทุกคนได้ซึมซับเอาคำสั่งสอนของคุณพ่อมาประกอบในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี อุปนิสัยของคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนร่าเริง คุยสนุก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือ ดูแลญาติพี่น้องและคนรอบข้างเสมอมา คุณพ่อชอบทำบุญบริจาคทานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้ขาดจึงเป็นที่รักของเพื่อนๆและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง ในวาระสุดท้ายของชีวิต คุณพ่อทองหล่อฟักแฟง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านก็มีอาการเส้นเลือดในสมองแตก ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตลอดมา จนอาการของท่านดีขึ้น และเข้าพบแพทย์และหมอนัด เช่น ประจำทุกๆสามเดือนจนกระทั่งในวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเมื่อเวลา หกนาฬิกา คุณพ่อก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกและได้จากลูกหลานทุกคนไปด้วยอาการสงบสี่อายุรวมได้ เจ็ดสิบแปด ปีอย่างความโศกเศร้าเสียใจแก่บุตรธิดาและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง นะครับท่านพลเอกปรีชาสายเพชรผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้ให้เกียรติขึ้นประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานจุดไฟ ประชุมเพลิงศพฝ่ายฆราวาสขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ กราบอาราธนา พระคุณเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปัญญาจุฬารักษ์เจ้าวาดพระจุฬามณีเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุลและเป็นประธานจุดไฟประชุมเพลิงศพฝ่ายสงฆ์ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพเป็นสูงครับ กราบขอบพระคุณนะครับท่านพลเอกปรีชาสายเพชรผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมเพลิงศพให้กับคุณพ่อทองหล่อ ฟักแฟงวันนี้นะครับทางเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับก็ในการขึ้นวาง ช่อดอกไม้จันทน์ครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติขึ้นบันไดด้านซ้ายและด้านขวานะครับและลงบันไดทางด้านหน้าของฌาปนสถานเพื่อรับของที่ระลึกจากทางเจ้าภาพเรียนเชิญคณะเจ้าภาพทุกท่านเลยครับ บุตรธิดานะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ บุตรธิดาและก็ลูกหลาน นะที่จะได้ รอ กราบขอบคุณท่านผู้เกียรติที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพคุณพ่อทองหล่อฟักแฟงโดยดีนะครับเรียนเชิญครับ มาบ้างนะครับแล้วก็ได้ไปสัมผัสกับคนที่ เจ้าภาพต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับพิธีการต่างๆนะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องกับผมนายประจวบโชคชัยเจริญศิลป์นะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางบาลนะครับก็ขอ กราบอภัยโดยสวัสดิภาพนะครับขอกราบขอบคุณและสวัสดีนะครับ
ค่าเวรกะจะต้องช้าเลยถ้าได้ยืดไปรวมเดือนหน้า ค่ารถอีกสองหมื่น
<laughs>